ไปในป่าลึกลับนะติ
อืม
ผู้เขาถ่ายคลิปเขาที่เห็นติ
บ่อนใดก็
พกน้อย
โคกน้อย
อืม
โคกน้อยเดี๋ยวอีกเนี่ย
เอาคุณน่าดีอีกก่อน ผู้เขาถ่ายคลิปเขาที่เห็นเขาติ
เนี่ยหลังอบต
อันเนี้ยอบตเนี่ย
อืม ทางเหนือ
มันมีที่
ทางเหนือ
เมี่ยงคือเมี่ยงน้อยๆนึง
โอ้ทางเหนือคนใหญ่อยู่
อย่างน้อยๆนะป่าเยอะอะ
เมี่ยงคาวาเนี่ย
ผู้จำมองมันเลิกปลากล้วยนะ
โอ้
ผู้จำว่าป่าออกจากจากโคโตซ้อนเนี่ยซ้อนเนี่ยก็มาว่าไปยังว่าทั้งดวงเนี่ย
เรือป่าออกจากสระกระเบิดสระใดกระป่าออกเบิดเนี่ย
อืม
ธรรมดาต้นกระป่าออกเบิด
อืม เมื่อเขากง
อยู่ป่าค่อยขอนแจ้นบ่
เขากงได้ประยุกต์ตัวบักง่ายบักไง ยกย้อขึ้น
ป่าอยู่ป่าค่อยขอนแจ้นบ่
ได้ฮอตปลาบึกก็ปักห้อยขอนแก่นนะ
เออ
อืม ออกจากจากผู้บาบก
ก็ยังว่าไปซ่อมรถสวยมือเนี่ยที่เปิดอ่ะ
<laughs>
ลายจังกอไปเถอะมือนะวะ
ไปไหน
ไปป้าค่อยขอนแจ้นบ่
ไปต้องจิกมองใช้
โอ้ยกดแยบกับก้นไฟนี่
เอาเอาอันนั้นนะ
มีจะมองลง ไปพ้นจังที่มีมองป่าฮั่น จังที่มีป่าออกสะ
ออกซ่าแล้วมันสิมากินเบ็ดเฮาติล่ะ
ปลานิ้นตัวนี้ดี
ไม่ เบ็ดหลวงพ่อนี่ไปมากินเยอะจริง
ได้
กิน
คิดบาทเดียวมีแค่มา มันเจ็บแง่ว่าได้จะแก้ใจให้เอาคนน่ะ
ไปกระแสลมจะเบ็ดอะไรได้บ้างนึงเนี่ย
อืม
เตะให้มัน ไปไปไหนก็ตะแลดตะแลดตะแลดเตะลงห้วยซ้ำสอกวะ
ได้แค่ให้ใส่มันได้แค่ให้ใส่มันเว้นว่า
ให้จะจะเบ็ดมันเฮ็ดมันเฮ็ดมันไม่ได้หรอกบ่มีอย่างที่เก็บ ว่าจะซื้อแซ่ลงจะมันเตะให้มัน คำโมโหของคน มันให้รถ
ให้ไหมแกไม่ค้อนให้มึง
เออ คนโมโห
อืม
มาใกล้ก็จะกดไปที่เก้าละตะแลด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 
อันนี้รีบตามเที่ยวเลยยังไม่ได้จับโตป่า
อ๋อ เอา
ปลาเข็งน้อย
บ่ปลาเข่งน้อยก็ห้อยมันอ่ะ
เออ
อืม เข่งน้อยห้อยเลย
สองมือสามมือกับนี่แล้วเนี่ยติดเบ็ดไม่ได้กิน
อืม
โอ
ปลาเลย้
ยอยู่ห้วยปงเขาไปเครื่องมือเขาก็ได้เต็มกระติกแล้ว
นั่น
เป็นอย่างว่า
บอกถึง
เอาเท่ๆ
ขอ
ไก่
ที่ไหนยาย
ขี่รถตัวที่โค้งไปโค้งอีก
โอ
โอ้ย้
ย
ที่รถปั่นพลอยเรียนสิ ทันเปลี่ยนเขา พลอยเรียนที่รถต้องปูน่ะ
ไป
ต้องยายวันต้องแต่วันกับยายปิวพุ่น
เพิ่น
ขี่ไว้ด้วยจีกูจะเบรกเบรกเบรกกูเที่ยมกูทุบมันตายวะ
โอ้
งึกงึกใจอยู่ขี่ไว้เนาะ
โดดภาพรถพึบ
มันจอดจะเบรก
ไปห้วยโป่งได้สัวว่าสิลองไปติ๊กเบิ่งเนี่ย
ว่าจะซื้อไปขวดเนี้ยนะขวดแม่
ลอง ลองชั่วโมงดอกเมื่อวานนี้ก็ลองเบนไป
บ่สิไป ไป
ตัวเขา
ว่าสิเอาเหยื่ออันหยังเหยื่อ อัน น้องไม้นะ
ที่อยากนั้นเขาได้ในถุงหัวบ้านบ่
เอาเหยื่อน้องไม้นะไปลองเบิ่ง
เขาบ่ใส่น้องไม้กันเหรอ
ติดปลาหยังบัดเนี้ย
อย่างก็ เขาใส่เหมยแล้วเขาเอาอัน
หึ
ขนมป่าใส่
ติดเอาเนี้ยเอาปลาหยัง
ปลาหั้นแหล้วปลา ปลาเกล็ดขาวหั้นเนาะ
ปลากะละมัง
อืม
ปลาตาไง
หัวบักไงแล้วเจ๊
เออหอมเนี่ยตามปูน่ะ
ปลาเกล็ดขาวทุกชนิดนะ
อันมองมองหน้าเจ้าไปติดกันนี่ครับ
หึ
มองหน้าเจ้าไปติดกันนี่
ปานใดอ๋อเนอะ
อืม
โอ้ผมบ่ได้ไปเบิ่งมื้อนี้
เนาะไปบ่ล่ะเพิ่นไปบ่
บ่ได้ไปเบิ่ง
เจ้าไปเห็นเพิ่นเอาบ้านหรือ
เฮ้อ
วันนี้ไปบ้าน
แต่เพิ่นบ่อยู่บ้านดอก
ฮะ
บ่อยู่บ้านดอก
บ่อยู่หลังบ่อยู่แล้วเราเพิ่นไปติดตาม
เพิ่นเพิ่นออกทุกมื้อบ่เมืองกลางก็พู้นน่ะอันนาดง
โอ้เพิ่นเพิ่นคิดว่าพี่เหรอ
อันน่ะนาดงพู้น
ผู้เดียวเพิ่นเพิ่นก็ไปก่อ
ครับ นาดงพู้นเพิ่น ว่าปลารดกินดีกว่านาดง
ห้องหังนะกินดีอ่ะ
น้าดงแจ๋
ห้องหังอ่ะ
อันตู้เทียม
อ๋อ
เพิ่นมาซื้อกับข้าวเพิ่นมาซื้ออาหารไปรับ เพิ่นมาซื้อของไปรับปลามา
แน่มันกินเบิดแล้วเนี่ยนะ
เออ อาได้บอกว่า
บ่แม่นเบ็ดขาดอีกติล่ะ
ไม่ดอกซับมันมา
โอ้
<laughs>
มันไม่กินแต่
เมื่อวานนี้ของค่อยก็ ไปดวงนึงก็อย่างทุก
เพิ่นไปเอาคันยอว่าเมื่อยังเพิ่นว่าไปเอาคันกับกุ้งยอก่อน
เมื่อวานนี้บ่ได้ดอกเจ๊ป่า
เดี๋ยว
นั่นหลายมือยังกลัว
เดี๋ยว <laughs> ได้หลายจัง
จะปลาเก่งน้อยนะ ปลาปลาตรง
โอ้ไปไปห้วยโป่งเต็มแล้วเนี่ยกระติกเนี่ย
อ้าว
ไม่จะตัวยังไงนะจ๊ะเนาะ
ฮะน่ะ ไปห้วยโป่งเต็มได้ใส่ถุงอีก
ว้าว
เอาเท่ๆ
เดี๋ยววันนี้เอาดีอ่ะ
ฮะน่ะ
พวกเบ็ดนี่ปลาตกขึ้นมานี่คุบเสียมอมหมดอ่ะ
อืม
แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินก็ยายอ้วนน่ะ
เมื่อได้สงสัยบ่ไปซื้อ เมื่อได้สงสัยบ่ไปซื้อกับข้าวบ่เห็นบ่ได้ถามบ่ได้ชวนก็ เป็นเจ้าบ่ต่อตุ้น
แม่ได้มือละห้าโตหกโตปลดดีใจ อัน ติเกตบ่เคยได้เพราะสิบโตจากแท้
<laughs>
ให้เอาผู้เลี้ยงไป
บ่บ่บ่เอา
ผู้เลี้ยงอ่ะ
บ่
เอาให้ยายดีไป
เอาไปยายนั่น
ผู้เลี้ยงอะไรจังอ่ะเรียกว่า
นี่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  เจ้าลีนะ
ลองมึงดิ
ขึ้นมาห้อยต้นเลย
ที่เล่นไปบ่ เล่นน่าดูละ
กันไปให้โป้งแล้วมีสิทธิ์ดีป่ะ
โอ้ร้อยทั้งร้อยได้แน่นอน
เออกันไปให้โป้งมีติด กับอีกโมงนึงที่บ้าน ที่บ้าน ป้าของเจ้านะตั้ม
ฮะ
ที่บ้านอีกเจ้าอีกโมงนึงที่ป้าของเจ้านะ ป้าหรือนะ
อัน นะ
นั่นนะ มาโมงนะอีกโมงนึงนะ มีสิทธิ์ได้
ไอ้บอนกกกำซ่านะ
เออ มีสิทธิ์ได้ป่านะโมงนั้น
อันบนหันน่ะหน้าได้อะ
เออ ฉันเคยได้ตรงนั้นน่ะ
เบิ้งหน้าปลารดเด้อเต็มจุพึกนะบนนะ
เพิ่นลอกของไม่ลอกถ้าเราจังนี้นะลอกเลย ลอกของลึกนี่นะมงนะ เห็นลอกของไม่เลย
ลอกไม่เด้อ อืม
มันก็กินแต่ยาเนี่ย
ไปไหนก็ไปว่าได้ไม่ยากกระเทือนไหล กระเทือนไหล
มีดอกน้อยเดียวพอโอ้ ไอ้นี่ป่ะ
ยาแต่น้องย่างเอามายังนั่นน่ะแต่น้อง
เอาเปียงเลียซ่องล่ะทีเนี้ย
หาย สเต็ก สเต็กตรงเนี้ยนะ ปูนะปูเฮียนกินนะ
ก็ได้ไปกินให้เบิด
กินให้เบิดรถ
ไปกดเอาไหม
ไม่
ยังตัวใหญ่ดีเคยป่ะ
เคยไปขวดอยู่แต่ว่ามันบ่มีหลายทางบ้าน
กวาดอเมรีนะก้อง
ทางนาพวก
ก้องกวาดอเมรีนะก้องกวาดเอาเยอะๆ
เนี่ย
กวาดอเมรีนะกวาดเอาเยอะๆเต็มปุกเลย
ไม่เที่ยวไปโตให้เราเจ้าไปหาแถว
เขาจะติดตัวให้หาดินได้ก่อน
โอ้มันสิบ่หันเบิดติ
เอาบ่เรื่อย
หาดินใส่ต่างหากอะ
เดี๋ยวกินอยู่ตรงนี้มันขนาดนะก็ควัดว่าแม่
แล้วก็กระเป๋าเยอะดอก ให้มันยังไงก็จะค่อยให้สอง
ยาก
เออ เอาตะโตมันตัดก็ได้ไม่รีนะไป ที่อยากกินข้าวสวยวะกูไม่ได้กินข้าวสวยวะ ไปกินนะแกเข้าแกงกัดเรียกแม่
กินดีอีหรือก็ใช่หนัง
เอายิงเป้าอยู่แล้วไง
มันป่าตัวน้อยเลยนะมันบ่ติด
บ่
มันกินยุบยุบแล้วก็สะเดิดขึ้นแล้วไปกัน
อืม
ป่าน่ะตัวน้อยน้อย
เดี๋ยวนั่งนอกขี้เก้าว่าอย่าลิ้นจังที่ได้ป่าเจ้าน่ะ
เอาละมันสั่งจุดที่แต่ในห้องแต่ว่า
น้อยเกิน
มองไปยังเขามองตรงนี้
เขาป้องไปให้ให้อันนี้
ตรงไหนมันแดด
เมื่อวานนี้กินอยู่ที่ไหนก็ค่ำพอจังกินนะป้า
ป่ามันมักอยู่แดดกว่า
ป้าก็ได้กินค่ำ
เออมักอยู่แดด
อืม ได้ป่ารถห้าโตได้ป่าสิบสิบโตเมื่อวานนี้
โอ้ดีวะได้ปลารดอ่ะ
ปลารถห้ากว่าเลย
บ่
อ๋อ รถห้าโตของวันโตน้อยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โต
ครับ
ได้ตะเกียบไว้ให้มัน
ไม่ได้สูบยา ไม่เป็นไร
เฮ้
ดีว่าเนาะ แล้วของออกล่าแต่ก็เจ้าของก็ใช่ของเจ้าของนั่นเนี่ย
ก็เอาไปนะแม่เบ็ดเนี่ย เบ็ดอันเขา อันสั้นๆนะของสมมติของอาเท่านะลดได้นะ สองอัน
โอ้เป็นอันรถได้ที่ยากแบบนี้เนี่ยเป็นตารางวะ อ๋อ
มันจะให้เกี่ยมกิน
อย่างใบสองอันนี้ก็ไม่เจ้า